ธุรกิจร้านอาหาร เดอะวอเตอร์ไซด์วิว จุดเริ่มต้น อาหารถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าเศรษฐกิจนั้นจะเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำ ธุรกิจอาหารมักจะได้รับผลกระทบที่น้อยที่สุด ในปัจจุบันพบว่าการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมทางสังคมและเทคโนโลยี มีผลทำให้รูปแบบการดำเนินชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งเวลาเป็นข้อจำกัดในการดำรงชีวิต ทำให้ชีวิตมีความเร่งรีบมากขึ้น พฤติกรรมการรับประทานอาหารนอกบ้านจึงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้น กลุ่มของเราจึงอยากทำธุรกิจอาหาร ธุรกิจร้านอาหาร พันธมิตรหลัก ร้านขายวัตถุดิบ เช่น ของสด เครื่องปรุง ร้านขายอุปกรณ์ภายในร้าน กิจกรรมหลัก คัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ การตกแต่งร้านมีสไตล์เป็นกันเอง การให้บริการในร้าน การทำอาหารที่มีคุณภาพ คุณค่าที่จะนำเสนอ เมนูอาหารหลากหลายรูปแบบ เช่น อาหารป่า อาหารทะเล ให้รสอาหารที่อร่อยและถูกปาก บรรยากาศดี สบาย เป็นกันเอง สายสัมพันธ์ มีโปรโมชั่น บริการประทับใจ กลุ่มลูกค้า ทุกเพศ อายุตั้งแต่ 23 ถึง 55 ปี ทรัพยากรหลัก วัตถุดิบ อาหารที่สดสะอาดใหม่ พ่อครัว พนักงานเสิร์ฟ บรรยากาศภายในร้านสบายๆ แบรนด์น้ำดื่ม The Waterside View ช่องทางการเข้าถึง หน้าร้าน เว็บไซต์ facebook.com นิตยสาร ป้ายปิดประกาศตามสถานที่ต่างๆ และเบอร์โทร โครงสร้างต้นทุน ค่าโฆษณา ค่าจ้างพนักงาน ค่าวัตถุดิบ ค่าอุปกรณ์ในร้าน การจัดการร้าน กระแสรายได้ ปริมาณจานอาหารที่ขายได้ จำนวนเครื่องดื่มในร้านที่ขายได้ เช่น น้ำแข็ง น้ำเปล่า เป็นต้น
ค่ะสำหรับแผนการเงินนะคะ ทางกลุ่มของเราได้ทำแผนการเงินล่วงหน้าไว้เป็นเวลา 1 ปี ในงบการเงินของเราก็จะบอกถึงรายรับและรายจ่ายในแต่ละเดือน รายได้ของเราในแต่ละเดือนจะไม่คงที่ แต่สำหรับรายจ่ายค่อนข้างจะฟิกอยู่แล้ว เช่นเงินเดือนของพนักงาน แต่ก็มีค่าใช้จ่ายบางตัวที่ไม่คงที่ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าวัตถุดิบ ค่าเครื่องดื่ม สำหรับในเดือนมกรานะคะ จะเห็นว่าร้านเรามีรายได้จากการขายอาหารและเครื่องดื่มเพียง 24,700 บาท แต่มีค่าใช้จ่ายถึง 170,235 บาท ทำให้ขาดทุนถึง 145,535 บาท สาเหตุที่ร้านเรายังมีรายได้น้อยนะคะ ก็เพราะว่าร้านเราเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ยังไม่เป็นที่รู้จัก สำหรับเดือนกุมภามีนาเมษานะคะ เราก็จะเห็นว่าร้านของเรายังมีการขาดทุนอยู่ แต่ว่าขาดทุนน้อยกว่าเดือนที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าร้านของเราก็เริ่มมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น สำหรับในเดือนพฤษภาคมนะคะ เรามีรายได้ถึง 176,200 บาท แต่มีรายจ่ายถึง 169,500 บาท จะเห็นว่าร้านเราเริ่มมีกำไรในเดือนพฤษภาคมนะคะถึง 6,700 บาท แสดงว่าร้านเราเริ่มมีฐานลูกค้าและมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น จะเห็นว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคม ร้านเราจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นมาตลอด จนทำให้สิ้นเดือนธันวาคมนะคะ ร้านเรามีกำไรสะสมถึง 576,245 บาท Minimum Viable Product หรือ MVP ในการเริ่มต้นทำธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งอาจเกิดจากความรู้สึกของผู้ประกอบการที่มีความชื่นชอบส่วนตัวในด้านการทำอาหารหรือชอบรับประทานอาหารนอกบ้าน และในช่วงระยะเวลาเริ่มต้นทำธุรกิจเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าผู้บริโภคต้องการอะไร ชอบทานอาหารแบบไหน ชอบรสชาติยังไง เราจึงเลือกที่จะหาวิธีการพิสูจน์ปัญหาเหล่านี้ เพื่อให้ทางกิจการได้บรรลุถึงคำตอบและสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ วิธีการในการทำ MVP วิธีการที่ 1 เจ้าของธุรกิจก็เริ่มจากการทำอาหารรับประทานเอง และใช้ช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เกิดประโยชน์ โดยถ่ายรูปอาหารที่เราทำลง Facebook เพื่อที่จะเป็นการกระจายข่าวสาร วิธีการที่ 2 ระบบภายในร้านอาหารก็จะเริ่มตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบ โดยการทำงานร่วมกับผู้ค้าวัตถุดิบหลายๆราย เพื่อที่จะทำให้มีอำนาจการต่อรองสูง และทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ วิธีการที่ 3 เพื่อเป็นการขยายฐานลูกค้าและประชาสัมพันธ์ร้านอาหาร ทางผู้ประกอบการก็จะมีการทำ Facebook เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับร้าน
Business Plan บทสรุปผู้บริหาร ภาพรวมธุรกิจ ในปัจจุบัน รูปแบบการดำเนินชีวิตของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป พฤติกรรมในการบริโภคอาหารก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ทำให้การบริโภคอาหารนอกบ้านมีแนวโน้มสูงขึ้น โดยคาดว่าการรับประทานอาหารนอกบ้านในปี 2555 ถึง 2557 อยู่ในระดับดี และเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ สภาพแวดล้อมที่มีมลภาวะบวกกับความเครียดมากขึ้น และเวลาว่างในการทำกิจกรรมกับครอบครัว ทำให้ผู้บริโภคหันมาให้ความสำคัญกับการใช้บริการร้านอาหารนอกบ้านมากขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อกำหนดกลยุทธ์และแผนการดำเนินธุรกิจของร้านอาหาร 2. เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจร้านอาหาร วิสัยทัศน์ เราต้องการเป็นร้านอาหารที่ครบวงจรในเรื่องของความอร่อย คุณภาพ ราคาถูก และการบริการดุจญาติมิตร พันธกิจ 1. เราจะเป็นร้านอาหารที่ให้บริการอาหารและเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และถูกสุขลักษณะ ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการสำหรับสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว 2. เราจะให้บริการที่เป็นเลิศและบรรยากาศที่เป็นกันเอง พร้อมทั้งให้ความรู้ทางโภชนาการที่ถูกต้อง และสอดคล้องกับความต้องการสำหรับทุกคนในครอบครัว 3. เราจะพัฒนาและปรับปรุงไปพร้อมกับความต้องการของลูกค้า โอกาสทางการตลาด ถึงแม้ว่าแนวโน้มการใช้บริการร้านอาหารจะสูงขึ้น แต่ร้านอาหารนอกบ้านส่วนใหญ่ก็เน้นการให้บริการที่คล้ายๆหรือเหมือนกัน ทำให้ผู้บริโภคมีโอกาสในการเลือกใช้บริการได้หลายๆร้าน แต่ว่าร้าน The Waterside View ของเรานั้น เน้นการให้บริการที่เป็นกันเอง ราคาย่อมเยา สามารถเข้าใช้บริการร้านอาหารได้ทุกวัน โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป รูปแบบผลิตภัณฑ์ ร้าน The Waterside View จะนำเสนออาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของทุกคนในครอบครัว ซึ่งใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดี มีคุณค่าครบตามหลักโภชนาการ รสชาติอร่อย ราคายุติธรรม ผ่านการสื่อสารให้ผู้บริโภคได้รับทราบถึงคุณประโยชน์ของวัตถุดิบแต่ละชนิดที่นำมาใช้ในการปรุงอาหาร และข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาหาร เป้าหมาย ร้าน The Waterside View มีเป้าหมายคือ จะเป็นหนึ่งในใจของลูกค้าเมื่อนึกถึงร้านอาหารนอกบ้าน ก็ต้องนึกถึงร้าน The Waterside View ซึ่งไว้ใจได้ทั้งในด้านคุณค่าสารอาหาร กระบวนการผลิต และการบริการ
กลยุทธ์ จากการประเมินตลาดและผลิตภัณฑ์ร้านอาหารพบว่า ร้านเดอะวอเตอร์ไซด์วิวเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแตกต่าง ซึ่งสามารถใช้กลยุทธ์การพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์ในระดับหน้าที่เน้นในด้านคุณภาพ และทางด้านการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า อันจะนำไปสู่ความพึงพอใจของลูกค้าทุกคน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดเอาไว้ ร้านเดอะวอเตอร์ไซด์วิวจึงเลือกใช้ส่วนผสมทางการตลาดสำหรับธุรกิจบริการ 7PS และสำหรับกลยุทธ์การสื่อสารการตลาดจะเลือกใช้โฆษณาเพื่อเป็นสื่อในการแจ้งข่าวสาร กลยุทธ์ระดับองค์การลงทุน งบประมาณการลงทุนประมาณ 1,500,000 บาท ถึง 2 ล้านบาท ผลตอบแทนที่เขาจะได้รับ ภายใต้สถานการณ์ร้านปกติ ร้านเดอะวอเตอร์ไซด์วิวจะมีระยะเวลาคืนทุนภายใน 2-3 ปี และได้รับอัตราผลตอบแทนปีละ 700,000 บาทโดยประมาณ
แรงกระทบทั้ง 5 ในการทำธุรกิจ Five Force Model อำนาจการต่อรองของผู้ขายวัตถุดิบ ผลกระทบ ทางร้านมีแหล่งซื้อวัตถุดิบที่มีราคาถูกหลายที่จึงทำให้ต้นทุนไม่สูงมากนัก เนื่องจากร้านเราสั่งวัตถุดิบครั้งละเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ได้ราคาถูกกว่าราคาขายปลีกหน้าร้าน อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อสินค้า ร้านอาหารที่กรุงเทพมหานคร ลูกค้าสามารถเลือกซื้ออาหารจากที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อจากร้านเราอย่างเดียว การแข่งขันในธุรกิจเดียวกัน การแข่งขันในร้านอาหารมีมาก ความรุนแรงมาก เนื่องจากผลิตภัณฑ์สามารถลอกเลียนแบบได้ จึงทำให้มีผู้ประกอบการรายใหม่เกิดขึ้นจำนวนมาก สินค้าทดแทน สินค้าทดแทนสำหรับร้านอาหารนั้นมีจำนวนมาก โดยสามารถเลือกรับประทานขนมหรืออาหารว่างอื่น ๆ แทนอาหารได้ตามความต้องการ คู่แข่งขันที่จะเข้ามาใหม่ ผู้ที่จะเข้ามาทำธุรกิจร้านอาหารสามารถเลือกมาลงทุนได้ง่าย เนื่องจากความไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีสูง การจัดจำหน่ายเปิดกว้าง แล้วแต่ความสามารถของธุรกิจ
สถานการณ์ของอุตสาหกรรมและธุรกิจ วิเคราะห์องค์กร
SWOT analysis.
จุดแข็ง 1. คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพสดใหม่ทุกวัน 2. ใช้พ่อครัวที่มีความสามารถและมีประสบการณ์ 3. การบริการให้บริการที่เป็นกันเอง 4. มีโลโก้เป็นของตนเองทำให้ดูดีมีระดับ 5. ทางร้านมีบริการจัดส่งอาหารฟรีภายในหมู่บ้านใกล้เคียง จุดอ่อน 1. กระบวนการปรุงอาหารค่อนข้างออกล่าช้า 2. เมนูอาหารยังไม่มีความหลากหลาย 3. ร้านอาหารของเรายังไม่มีการจำหน่ายอาหารเพื่อสุขภาพ 4. เงินลงทุนยังไม่เพียงพอที่จะนำไปปรับปรุงส่วนอื่นๆให้ดีขึ้น โอกาสจากภายนอก 1. ทำเลร้านเป็นแหล่งชุมชนใกล้หมู่บ้านและติดกับถนน 2. เจ้าของร้านเป็นที่รู้จักกว้างขวางจึงทำให้มีการพูดปากต่อปาก 3. มีการโฆษณาลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น มีการสร้างแฟนเพจ Facebook อุปสรรค 1. เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประชากรไม่จับจ่ายใช้สอย 2. ราคาวัตถุดิบมีราคาแพง 3. ฤดูฝนทำให้มีลูกค้ามาใช้บริการน้อย
4.
มีคู่แข่งเยอะทำให้ผู้บริโภคมีช่องทางที่หลากหลาย
5.
ร้านดูหรูทำให้ผู้บริโภคระดับกลางถึงระดับล่างมีน้อย เพราะคิดว่าราคาอาหารมีราคาแพง
แผนการผลิต กำลังการผลิต กิจการสามารถรับลูกค้าได้เต็มที่คือ 25 โต๊ะ จำนวนเต็มที่ 80 คน โต๊ะใหญ่ 1 ชุด สามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ 6 คน โต๊ะเล็ก 1 ชุด สามารถรองรับลูกค้าได้ประมาณ 4 คน ลานจอดรถจอดได้ประมาณ 30 คัน ร้านเปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา
แผนฉุกเฉินการผลิต สาเหตุที่ 1 ขาดวัตถุดิบ แผนฉุกเฉินคือ หาวัตถุดิบจากผู้ขายวัตถุดิบรายใหม่ ที่สามารถขายวัตถุดิบให้กับเราได้ตามจำนวนที่เราต้องการ สาเหตุที่ 2 ขาดกำลังคน แผนฉุกเฉินคือ เมื่อใกล้ถึงเทศกาล หาคนให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ต้องดำเนินการบริการลูกค้าให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด สาเหตุที่ 3 สินค้าค้างสต็อก แผนฉุกเฉินคือทำการระบายสินค้าในสต็อกให้เร็วที่สุด เช่น ส่งเสริมการขายในการลดราคา หรือเชียร์ให้ลูกค้าสั่งอาหารที่ต้องการระบาย และสาเหตุสุดท้าย ต้นทุนสูงเกินไป แผนฉุกเฉินคือ หาว่าอะไรสามารถลดต้นทุนได้ เช่น สร้างอำนาจการต่อรองต่อผู้ขายวัตถุดิบเป็นต้น
And it's not just where you lay your head, it's not just where you make your bed. It's not.